อยจะตื่นนะ เอฟ ซี บางคนมันไม่ตื่นนี่นะ <laughs> ไม่ใช่ก็ลองแล้วรู้รู้ลองแล้วถ้ามันจะปิวมันปิวไปนานแล้วหรือจะปิวก็ช่างมันไปเหอะขี้เกียจแล้ว เพราะว่าลองไลฟ์ไม่ใช่แบบไม่ไม่ใช่ว่าเพิ่งไลฟ์นี่ครั้งแรกเนี่ยลองไลฟ์ประมาณสี่ห้ารอบแล้วตอนที่อยู่ข้างในเนี่ย สี่ห้ารอบแล้วดิฉันไม่ได้ขับ ดิฉันไม่ได้ขับค่ะคุณพี่ เฮ้ย เหนื่อย อืมอ่ะไปต่อ <laughs> ไปต่อค่ะเออช่างมาเถอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคคนไม่รู้ย่อมไม่ผิด ผู้ไม่รู้ย่อมไม่ผิดเออผู้หวังดีก็ย่อมไม่ผิด เออคนวีนก็ย่อมไม่ผิด <laughs> สรุปไม่มีไม่มีใครผิดเลยค่ะสรุปเรื่องนี้จบ ถือซะว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นสรุปไม่มีใครผิดค่ะไอ้ตาผิด ไอ้ตาผิดค่ะเออไอ้ตาผิดจบ ไอ้ตาผิดค่ะไอ้ตารับจบไปแล้วกันไอ้ตามึงผิดค่ะ มึงผิดไปแล้วกันนะ
อยู่ๆก็ไปกด
โอเค <laughs> ไม่มีใครผิดค่ะไม่มีใครผิดค่ะเรื่องนี้ทุกคนโอเคหมด ทุกคนโอเคทุกคนมีเหตุผลของตัวเองค่ะ เรื่องนี้ทุกคนมีเหตุผลของตัวเองนะคะเออถูกต้องทุกคนมีเหตุผลที่ดีงามค่ะ กดติดตามช่องนี้เลยค่ะคนผิดคือคนที่ไม่กดติดตามช่องนี้ค่ะ คนที่ผิดคือคนที่ไม่กดติดตามช่องนี้นะคะเออ คนที่ผิดคือคนที่ไม่ยอมกดติดตามค่ะเออสองพันคนเนาะ สองพันคนเนาะไม่ยอมกดติดตามเนาะคือคนผิดเนาะเออจบ ระวังถนนลื่น อืมตามบอกเกี่ยว คนที่ผิดคือคนที่ไม่ยอมกดติดตามช่องนี้ค่ะจบ ชั่วโมงเดียวทุกคนชั่วโมงเดียวถึงบ้านแล้ว คิดถึงอีปุ้ยละ อีปุ่มปุ๋ย ไม่ได้เปลี่ยนชื่อช่องค่ะอันนี้เป็นอีกช่องหนึ่งค่ะฝากทุกคนติดตามด้วย อันนี้เป็นอีกช่องหนึ่งจ้ะทุกคนจ๋าฝากทุกคนช่วยกดติดตามช่องนี้ให้ด้วยได้ไหมคะ เออติดตามทุกช่องขอบคุณค่ะฝากติดตามฝากติดตามช่องนี้ให้ด้วยค่ะ ดิฉันมีทั้งหมดหนึ่ง ชุดเออเดี๋ยวก่อนมีชุดอะไรบ้างวะ ชุดฟ้าชุดเหลืองชุดเขียว แล้วก็ชุดคู่ชุดขาว <laughs> อันนี้เป็นช่องคู่ค่ะ มีทั้งหมดสี่ช่องนะคะ เออนะ ไม่ได้ TikTok เราเอาอารมณ์กับมันไม่ได้นะคะทุกคนเราต้องสร้างช่องสำรองไว้ เราเอาอะไรกับมันไม่ได้นะจริง เราเอาวันเอาแน่เอานอนกับมันไม่ได้หรอกก็เมื่อวานน่ะฟอร์ดแค่แกล้งดุเด็กอะ โดนเลย มันหาว่ากลั่นแกล้งเด็กมันบอก <laughs> เอาอะไรกับมัน เอาอะไรกับมัน
ฝนตกเรื่องนี้ขับเร็วอีก
เอาอะไร
โค้งอีก
จริงตอนที่นางไลฟ์ตอนที่ไปดูพิพิธภัณฑ์น่ะที่สุรินทร์น่ะ พิพิธภัณฑ์ที่สุรินทร์ไงเมื่อวานแล้วนางก็แกล้งเด็กมันเด็กมันจะไปแตะอะไรไม่รู้ไงแล้วเขาห้ามแตะไงแล้วฟอร์ดมันก็เลยแกล้งดุเด็ก <laughs> ไปเลยจ้า เอ ไอ จับ อืม เอ ไอ อ่อนไหวจริงอ่อนไหวเกินบางทีก็อ่อนไหวเกิน น้องไม่ได้มาด้วยแล้วค่ะก็ไปส่งแฟนไงอ่ะพูดรอบที่รูป พูดรอบที่ร้อยแล้วนะว่า พูดรอบที่ร้อยแล้วว่าไปส่งแฟนกลับบ้านค่ะที่มาบุรีรัมย์ก็คือส่งเขากลับบ้านสักทีนึงให้เขาได้ไป ขายของไปจัดการเขานะทุกคนมันมีคืออย่างที่ฉันพูดแล้วชีวิตเธอชีวิตฉันชีวิตเรา เขาก็ต้องไปจัดการเขายังเขายังอยู่กับเพื่อนเขายังอะไรกับเขายังทำธุรกิจกับเพื่อนกับอะไรเขาก็ต้องมีเรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวเขาระหว่างเขากับ เพื่อนกับอะไรถ้าอยู่กับเพื่อนดิฉันไม่ค่อยอะไรมากหรอก คือดิฉันจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีกรอบนะ มีกรอบชัดเลยซึ่งใครจะว่าเรื่องมากก็พูดได้แต่ว่า แต่ว่าสำหรับดิฉันดิฉันรู้สึกว่าความสัมพันธ์น่ะถ้าเราจะมีความสัมพันธ์อะไรเรามันต้องเป็นความสัมพันธ์ที่สบายใจแต่เดี๋ยวนี้ดีหน่อยก็คือถ้าอะไรที่เรารู้สึกว่าไม่สบายใจก็จะคุยเลย ถ้าไม่สบายใจปุ๊บจะคุย จะบอกเลยแล้วก็จะคุยว่าอันนี้ไม่โอเคเพราะว่าแบบนี้นะอันนี้ได้โอเคเข้าใจแต่ว่า อันนี้ไม่ได้อันนี้มันไม่รู้สึกไม่สบายใจจะใช้คำว่าไม่สบายใจไม่ใช่ว่าบอกว่าไม่ได้นะจะบอกว่าอันนี้ทำแบบนี้ไม่สบายใจนะ อันนี้ไม่สบายใจทำแบบนี้ไม่สบายใจรู้สึกไม่สบายใจนะ อ่าไม่สบายใจเพราะอะไร ไม่สบายใจเพราะอะไรก็จะก็จะ ก็จะบอกเขา ว่าอ่า ให้แยกแยะนะไม่ได้มีปัญหากับอันนี้นะแต่มีปัญหากับอันนี้ อย่างเงี้ยเป็นต้น ก็ต้องพยายามพูดให้เขาเข้าใจ ซึ่งก็บางทีก็ บางทีก็พูดไปแล้วเราก็ต้องแบบ เบรกอารมณ์เราลงพยายามแบบเตือนตัวเองว่า เออแฟนเรากับเราอายุห่างกันเยอะนะเขาแค่เพิ่งยี่สิบสาม เขาเพิ่งยี่สิบสามเองเราจะสามสิบสามสิบห้าแล้วจะสามสิบห้าสามสิบสี่แล้ว สามสิบสี่สามสิบห้าแล้ว มัน อายุมันต่างกันเยอะ อายุต่างกันเยอะฉะนั้นก็บางทีพอพูดแล้วจบ พูดแล้วจบก็คือจบไปแล้วเราก็มาให้มันคิดแบบนี้แหละว่าเออ แฟนเขา อายุแค่นั้นนะเขายี่สิบสามเขา คิดได้แค่นี้เข้าใจได้แค่นี้มันก็ดีแล้วตามอายุของเขาจะให้เขาแบบ คิดแบบเรามองแบบเราไปหมดมันไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาไม่ได้อายุเท่าเรา ก็อย่างเงี้ย นะ นะแต่ว่าใดๆก็คือเวลามีอะไรต้องคุย เวลามีอะไรก็ต้องคุย และทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายได้ <laughs> เหมือนวันนั้นไปบ้านเหมือนไปนั้นไปบ้านนางก็ไม่ไม่คุยเอง นางก็ อ่าให้แม่คุยเขาจะให้แม่เขาคุยเรื่องที่ว่าเขาจะไปเที่ยวดิฉันก็เลยพูดเลยแม่แม่แม่คะฟังก่อนค่ะ แม่ฟังเลยค่ะ หนูไม่ได้มีปัญหากับการที่นางไปเที่ยวค่ะแต่หนูมีปัญหาว่าไปเที่ยวกับใคร <laughs> พูดเลยจ้า แม่เดี๋ยวแม่จะเข้าใจหนูผิดนะคะ <laughs> พูดเลยไปถามนางได้เลย นั่งกันอยู่เต็มเลยตรงนั้นน่ะแม่เลี้ยงเขาแม่จริงพ่อจริงพ่อเลี้ยงอะไรอยู่เต็มเต็มไปหมด อืม เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะแม่เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะคะ เดี๋ยวแม่จะเข้าใจผิดนะว่าหนูมีปัญหากับการที่นางไปเที่ยวหนูไม่ได้มีปัญหากับการที่นางไปเที่ยวจ้าแต่หนูมีปัญหาว่านางไปเที่ยวกับใคร ไปกับใครไปยังไงไปกับใคร แค่นั้นนะคะแม่เข้าใจตรงกันนะคะหนูไม่ได้มีปัญหากับการไปเที่ยวนะคะเออนะคะอืม <laughs> พี่บุ๋ม เออพูดเลยจ้าเออ แม่แม่ว่าไงแม่แม่เขาก็ฟังสิ แม่เขาฟัง ก็ฟังเขาเข้าใจ อืม นางคงคิดว่าแล้วนางก็บอกว่าอ้าวแม่ตอนคุยกันไม่ได้เป็นแบบนี้นะ <laughs> ไม่รู้ว่านางไปคุยอะไรกับแม่ไว้ไม่รู้ อ้าวแม่ตอนคุยกันไม่ได้เป็นแบบนี้นะ <laughs> คงจะให้แม่เขามาพูดอะไรกับดิฉันมั้ง อืมอย่าบอกแม่เข้าใจผิดแล้วค่ะ หนูไม่ได้มีปัญหากับการที่นางไปเที่ยวจ้าแต่หนูมีปัญหากับการที่ว่าไปกับใครไปที่ไหนไปกับใคร เออแล้วก็พูดกับเขาตรงๆนั่นแหละบอกว่า แค่มีมีปัญหาแค่ว่าเอ่อมีปัญหาว่าไม่สบายใจเออไปกับไปกับคนอื่นอย่างเงี้ยคณะที่กับกลุ่มคนที่ว่ายัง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 รู้จักเขาได้ไม่นานเพิ่งรู้จักเขาไปงานกับเขาอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบไปพักด้วยกันไปอยู่ด้วยกันหลายวันเออตรงจุดเนี้ยหนูไม่สบายใจ พูดเลยจ้าพูดตรงๆเลยจ้าแต่ว่าเออถ้าไปกับเพื่อนหนูไม่มีปัญหาเลยหนูไม่ติด เออก็จะให้แม่เขาช่วยพูดนั่นแหละ เออแล้วแม่ก็บอกว่าอ้าวไหนบอกว่าไม่ไปแล้วไหนบอกว่ากลับมาแล้วจะไม่ไปแล้วไปเที่ยวอีกแล้วเนี่ยนางจะไปตุรกีหรือไปอะไรนั่นแหละกับแม่ครูแม่อะไรเขานั่นแหละ แล้วก็เวลาบอกกับดิฉันก็ว่าไปกับแทน เขาก็บอกกับดิฉันเวลามาคุยกับฉันบอกไปกับเพื่อนไปกับแทนจริงๆไม่ใช่ไปกับคณะทัวร์แต่ว่ามีมีเจ้าแทนไปด้วยโอเคมีเจ้าแทนไปด้วยดิฉันก็โอเคอ่ะไม่ไม่ไม่อะไร เพราะว่าอย่างอย่างแทนเราก็รู้จักไงมันก็เขาเป็นเพื่อนรักกัน เพื่อนรักเพื่อนเลิฟช่วยกันทำมาหากินดิฉันก็ไม่มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้น เข้าใจ ถ้าแบบคุยกันอะไรอย่างเงี้ยดิฉันไม่มีปัญหาหรอกดิฉันเป็นคนมีเหตุผล
แว่นจัน
ดิฉันเป็นคนมีเหตุผลมากๆเลย เป็นคนแยกแยะได้ เป็นคนแยกแยะได้ แต่ถ้ามีใครทำอะไรให้ดิฉันรู้สึกว่าไม่สบายใจอ่ะดิฉันไม่ทน <laughs> แล้วคนก็หาว่าดิฉันปากจัดเรื่องมากดิฉันแค่ไม่ทนอะไรที่ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันดิฉันไม่สบายใจ แล้วคนก็จะหาว่าเราอะเรื่องเยอะ แพรรี่เรื่องเยอะแพรรี่คิดมากเปล่าค่ะกูไม่ได้เรื่องเยอะกูแค่เป็นคนไม่ทนกับอะไรที่กูรู้สึกว่าไม่สบายใจเฉยๆมึงทนได้ก็เรื่องของมึงแต่กูไม่ทนก็เรื่องของกู เออ <laughs> การที่กูไม่ทนกับอะไรที่กูรู้สึกไม่โอเคไม่ได้แปลว่ากูเรื่องมากค่ะเพราะว่ากูกับมึงคนละเวอร์ชั่นกัน มึงทนได้ก็เรื่องของมึงชีวิตมึงกูไม่มีกูมีความรู้สึกว่ากูไม่จำเป็นต้องทนก็เรื่องของกู กูจะมานั่งเก็บความรู้สึกทำไมอ่ะก็กูไม่ทนกูไม่โอเคกูก็บอกตรงๆว่ากูไม่โอเค เออ ทำไมกูจะต้องมาทำรู้สึกทำให้รู้สึกว่าโอเคค่ะเรียกทุกอย่างโอเคค่ะทั้งที่กูไม่โอเคเพื่ออะไรอ่ะ เออนะคะ อืม นะคะจบ <laughs> เอาไปใช้นะนี่ไม่ได้พูดว่าใครแต่ว่าไม่รู้นะว่าดิฉันมี mindset แบบนี้ ทุกคนอาจจะเอาไปปรับใช้ได้เพราะว่าบางทีคนน่ะบางทีมันจะมีมนุษย์บางประเภทที่แบบว่า ชอบแบบ เวลารู้สึกไม่โอเคกับอะไรก็ไม่กล้าพูด เวลารู้สึกไม่โอเคกับอะไรก็ไม่กล้าพูดไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกแล้วว่าแล้วตัวเองก็แบบมามาหนักใจเก็บไว้มาหนักใจเกรงใจคนอื่น เห็นใจคนอื่นแต่ว่าตัวเองอะชอบเก็บความทุกข์ไว้เองไม่สบายใจก็ไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายก็คนที่ทุกข์ใจก็เป็นเป็นตัวเราเอง หลายคนน่ะจะเป็นแบบนั้น ซึ่งมันไม่ใช่วิธีการที่ดีเท่าไหร่นะคะ ซึ่งมันไม่ใช่วิธีการที่ดีเท่าไหร่เพราะว่าในหลายๆเรื่องมันเป็นเรื่องที่เราสามารถพูดได้แต่เราก็พูดดีๆไม่ได้เวลาพูดก็ไม่ได้มาด่ากันจุ๊จ๊ะจุ๊จ๊ะจุ๊จ๊ะไม่ใช่หรอกคุยกันด้วยเหตุผลดีๆโอเคแบบนี้นะเป็นเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอย่างน้อยเราได้พูดได้บอก นะเพราะว่าเวลาเราอยู่กับคนอื่นนะไม่ว่าอยู่ที่ทำงานหรืออยู่ในครอบครัวหรืออยู่ในอะไรเหมือนกันบางทีเราจะไปรอให้ให้คนอื่นเข้ามาเดาความรู้สึกนึกคิดเรามันไม่ได้นะ เราต้องพูดเหมือนครอบครัวก็มันสามีภรรยาอย่างเงี้ยบางทีภรรยาอาจจะคิดว่าเรื่องง่ายๆมึงก็ต้องรู้สิวะอ่ามันไม่ง่ายมันง่ายสำหรับมึงไงก็มึงคิดเองแต่มันอาจจะไม่ได้ง่ายสำหรับผู้ชายก็ได้เพราะว่าผู้ชายบางทีมันสมองมันไม่ได้ซับซ้อน สมองมันไม่ได้ซับซ้อนค่ะผู้ชายมันอาจจะไม่มีระบบประมวลอะไรระบบระบบประมวลความคิดที่มันซับซ้อนมันไม่มีผู้ชายมันมันทางตรงหนึ่งไปหนึ่งเลยมันไม่ต้องมาวกวน ยกกำลังสองกำลังสี่มันไม่ใช่ ใช่ไหมล่ะเออมันไม่มีระบบประมวล จะไปคิดว่าเอ้ยเรื่องง่ายๆต้องรู้สิเอาง่ายสำหรับใครง่ายสำหรับหล่อนก็ไม่ได้แปลว่าง่ายสำหรับเขา ฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือ คุยเลยจ้าคุยกันจ้าอืม คุยกันเลยเวลาเราเห็นไม่ตรงกันหรือเรามีเรื่องอะไรที่รู้สึกว่าเอออยากคุยจังอยากปรับความเข้าใจ เอออยากคุยอยากปรับความเข้าใจอยากอะไรคุยกันเลย แต่วิธีการคุยก็คือค่อยๆคุยค่อยๆคุยค่อยๆ อ่าค่อยๆพูดกัน เออยกกำลังหนึ่งยกกำลังสองผู้ชายมันไม่เข้าใจ มึงพูดแบบมันตรงๆไปเลยหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองแค่นี้มันเข้าเข้าใจแล้วมึงไม่ต้องไปยกกำลังสี่กำลังห้า อืม <laughs> เข้าใจไหมเออแล้วมันก็จะสบายใจ แล้วมันก็จะสบายใจ แล้วมันก็จะสบายใจ มันก็จะคบกันได้ถ้าเราแบบเปิดเผยจริงใจ เปิดเผยจริงใจเราก็จะคบกันได้นานชีวิตคู่มันก็จะไปได้ มันไม่ได้แปลว่าชีวิตคู่เท่ากับไม่มีปัญหานะคะทุกชีวิตคู่มีปัญหาหมด ทุกชีวิตคู่มันต้องมีปัญหาเพราะมันเป็นคนสองคนมาอยู่ด้วยกันนะต่างคนต่างความคิด แต่ว่าความแตกต่างมันไม่ได้เป็นเหตุผลว่ามันจะต้องทำให้เราแบบ เอ้ยพอต่างเท่ากับไปไปด้วยกันไม่ได้ไม่ใช่ ปรับได้บางอย่างมันปรับได้คุยกันได้ เคารพกันได้ยอมรับกันได้อืมแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริงใจ นะทุกอย่าง ต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริงใจ ไม่ว่าจะคบแฟนคบเพื่อน คบแฟนคบเพื่อนคบอะไรในฐานะไหน คนขายลูกค้าทุกอย่างแหละการคบหากันไม่ว่าในฐานะไหนอ่ะ ไม่ว่าในฐานะแฟนในฐานะเพื่อนในฐานะคู่ค้าหรือในฐานะอะไร ต้องมีความจริงใจ ต้องมีความจริงใจไม่มีอะไรก็ได้แต่ไม่มีความจริงใจไม่ได้ค่ะ ต้องมีความจริงใจระหว่างกัน เออ ต้องมีความจริงใจระหว่างกัน เรามีความจริงใจระหว่างกันก็ ก็สบายใจ ทำไมวันนี้ตาหวานจัง ตาหวานหรือตาง่วงเอาดีๆ ไป
ทำไมทางโค้ง
นี่คือกฎข้อที่หนึ่งที่สำคัญมากๆใช่ค่ะ อืม
ผมไม่คุ้นทางนี้เลย
อันนี้แหละไปเลยตรงอย่างเดียว ไปตาม จี พี เอส หวานถ้าหวานบุกง่วง เออความจริงใจความซื่อสัตย์นั่นแหละค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนจ้าฝนตกค่ะตลอดทางเลยนี่แหละนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยทางทางตรงนี้ระวัง ตอนนี้เป็นเป็นเนินเขาเนี่ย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  มึงจำไม่ได้เหรอที่กู อีที่อีรถคันนั้นมันแซงกูอ่ะครั้งนู้นอ่ะนี่แหละตรงนี้แหละ
จำเออ
เออนี่แหละที่นี้แหละตรงนี้ระวังเลยเนินเขาเนี่ย อันตรายมาก อืม กลับบ้านค่ะกลับบ้านมาจากบุรีรัมย์ มาจากบุรีรัมย์ มาจากบรบ ไม่ได้ไม่ได้ค่ะนั่งขับรถอยู่ มึงก็ไม่ตื่นอีกเดี๋ยวช่องกูก็เดี๋ยวช่องกูก็บิน <laughs> มึงก็ไม่ตื่นเนาะขอดูไม่รู้เวลาเวลานะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะโอเค ปลอดภัยอยู่แล้วค่ะ เพราะเราไม่ใช่คนขับ เดี๋ยวได้อดดูเออ ทุกคนอย่าลืมกดติดตามนะคะเออน้ำใจมีไหม นี่เข้า